สวัสดีครับ สำนักงานคลังจังหวัดสมุทรสงครามขอรายงานผลการเบิกจ่าย และการใช้จ่ายเงินงบประมาณ จังหวัดสมุทรสงครามประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสมุทรสงครามได้รับงบประมาณจัดสรรทั้งสิ้น สองพันเจ็ดสิบสอง ล้านบาทเศษ แยกเป็นรายจ่ายประจำ เก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทเศษ และรายจ่ายลงทุน หนึ่งพันแปดสิบสี่ ล้านบาทเศษ มีผลการเบิกจ่ายภาพรวมคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดศูนย์สาม อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบหก ของประเทศ และการใช้จ่ายรวมคิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดเก้าหก อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบหก ของประเทศ รายจ่ายประจำผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดสามสาม อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบหก ของประเทศ และการใช้จ่ายคิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดห้าเก้า อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบหก ของประเทศ รายจ่ายลงทุนผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดเจ็ดสาม อยู่ในลำดับที่ ห้าสิบห้า ของประเทศ และการใช้จ่ายคิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดสามศูนย์ อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของประเทศ เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยสิบ ล้านบาทเศษ เบิกจ่ายได้แล้วจำนวน สี่ร้อยสิบสอง ล้านบาทเศษ คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดห้าเก้า การลงทะเบียนใช้งาน Soft Token ด้วยการพิสูจน์ตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดี ตามที่กระทรวงการคลังได้กำหนดหลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติในการปฏิบัติงานผ่านระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ด้วยระบบการพิสูจน์ยืนยันตัวตน Soft Token สำหรับหน่วยงานผู้เบิกขึ้นใหม่ ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินการประกอบด้วยการพิสูจน์ตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อพิสูจน์ตัวตนของเจ้าของผู้มีสิทธิ์เข้าใช้งานในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย และการยืนยันตัวตนเข้าใช้งานระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย ผ่านแอปพลิเคชัน Nexus Smart ไอ ดี นั้น กรมบัญชีกลางได้มีการพัฒนาขั้นตอนการลงทะเบียนใช้งาน Soft Token ด้วยการพิสูจน์ตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีเพิ่มเติม ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่กรมการปกครองพัฒนาขึ้น เพื่อใช้ในการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล เพื่อเป็นทางเลือกในการพิสูจน์ตัวตนเพิ่มเติมนอกเหนือจากการพิสูจน์ตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ขอบคุณครับ